เงินคือบุคคล หากบอกว่าเงินถือเป็นบุคคล ที่มีความคิด อารมณ์ และความตั้งใจไม่ต่างจากคน คงเป็นเรื่องยากที่ใครจะยอมรับ เพราะบุคคลหมายถึงตัวคน ซึ่งแต่ละคนก็มีความคิดเห็นเป็นของตัวเอง ทว่าเงินไม่มีความคิดเป็นของตัวเองและเคลื่อนที่ไม่ได้ เป็นเพียงสิ่งที่ประกอบขึ้นจากตัวเลข จึงเป็นเรื่องยากที่เราจะรู้สึกแบบนั้น แต่ในทางธุรกิจบริษัทถือว่าเป็นบุคคลประเภทหนึ่ง เรียกกันว่านิติบุคคล legal person คำนี้มีคำว่าบุคคลอยู่ด้วย นิติบุคคลสามารถฟ้องร้องและถูกฟ้องร้อง สามารถร่วมมือกันเจรจาต่อรองและคัดค้านได้ เสมือนเป็นบุคคลคนหนึ่ง หากมองให้ลึกซึ้ง เงินถือเป็นบุคคลที่เห็นได้ชัดเจนและเป็นรูปธรรมกว่านิติบุคคลด้วยซ้ำ เงินบางประเภทชอบอยู่ร่วมกับผู้คน และเงินบางประเภทชอบอยู่แบบหลบซ่อนทั้งชีวิต เงินแต่ละประเภทจะกระจัดกระจายไปตามที่ที่ตัวเองชอบ และมารวมตัวกันตามกระแส เงินชอบอยู่กับคนที่ยอมรับในคุณค่าของตัวเอง และนำพาความวอดวายมาแก้แค้นคนที่ใช้จ่ายตัวเองอย่างสะเพร่า คนที่ใช้เงินก้อนเล็กก้อนน้อยตามอำเภอใจ พอรวบรวมเงินก้อนใหญ่ได้เมื่อไหร่ เงินก้อนนั้นก็อาจสูญหายไปในพริบตา ต่างจากเงินที่คอยอยู่เคียงข้าง คลอดลูก วงเล็บดอกเบี้ย คอยดูแลเจ้าของเป็นอย่างดี เงินจึงถือเป็นบุคคล มีนิสัยใจคอเป็นของตัวเอง เงินจะไม่ยอมเข้าใกล้คนที่ใช้จ่ายอย่างสิ้นคิด เพราะนี่คือคุณสมบัติของเงิน ผมจึงนิยามว่าเงินเป็นบุคคล และอาจเน้นย้ำเรื่องนี้บ่อยๆ เพราะสิ่งนี้ทำให้ผมกลายเป็นคนมั่งคั่ง เนื่องจากได้เรียนรู้กฎการอาศัยอยู่ร่วมกับเงินในแบบ ให้เงินเป็นบุคคลที่มีอารมณ์เป็นของตัวเอง หวังว่าทุกท่านจะเข้าใจนะครับ บางคนรักเงินมาก เก็บสะสมไว้แต่ในบ้าน ถ้าเงินนั้นมีโอกาสหลุดรอดออกไป ก็จะบอกกับเงินอื่นๆว่าเจ้าของเป็นคนขี้เหนียวมาก อย่ามาอยู่ด้วยกันเด็ดขาด เงินไม่ชอบช่วยเหลือคนที่ไม่เคารพตัวเองให้กลายเป็นเศรษฐี เงินที่ถูกใช้ไปในที่ที่ดีกับสิ่งที่มีคุณค่าจะซาบซึ้งที่ได้รับการดูแล และชักชวนให้เงินอื่นมาหาเจ้าของ ในทางกลับกันหากเจ้าของใช้เงินไปกับการเล่นพนันหรือร้านเหล้า เงินก็ทอดทิ้งเจ้าของไปอย่างไม่ไยดี เนื่องจากเงินมีตัวตนและอารมณ์เป็นของตัวเอง จะรักมากจนยึดติดเกินไปก็ไม่ได้ เวลาได้กอดก็จงกอดให้หนำใจ เวลาต้องปล่อยก็จงตัดใจปล่อยไป จะยึดตัวเองเป็นหลักไม่ได้ ต้องเคารพและขอบคุณเงิน คนที่มีหัวใจแบบนี้ เงินจะให้โอกาส เข้ามาใกล้ คอยปกป้องและอยู่เคียงข้าง เงินพร้อมดูแลคุณเสมอ โชคดีที่เงินไม่มีความรู้สึกฝังใจ ไม่สนใจพฤติกรรมเมื่อวานของคุณ หากคุณเคารพเงินนับตั้งแต่วันนี้ เงินจะลบลืมทุกอย่าง ยอมเคารพคุณอีกครั้ง ดังนั้นขั้นแรกต้องยอมรับว่าเงินคือบุคคล ปฏิบัติต่อเงินเหมือนเพื่อนคนหนึ่ง คอยแบ่งปันมิตรภาพดีๆให้ เมื่อเงินเริ่มประทับใจในตัวคุณ ทีท่าของเงินจะแปรเปลี่ยนไป อย่าใช้เงินก้อนเล็กก้อนน้อยอย่างมั่วซั่ว แต่ควรใช้เงินก้อนใหญ่ไปกับสิ่งที่เหมาะสม อย่าใช้เพื่อนคนนี้เกินตัวเพียงเพราะอยากโอ้อวด แต่จงพาไปอยู่ในที่ที่ดีพอ เมื่อเจ้าของใช้เงินในอ้อมอกไปในที่ที่มีค่า ในสิ่งที่มีประโยชน์ เงินจะช่วยปกป้องเรากับคนที่เรารัก เงินที่ได้รับการดูแลเป็นอย่างดีจะเรียกเพื่อนๆมาอยู่กับเจ้าของ เราไม่ใช่ทาสของเงิน และเงินไม่ใช่สิ่งที่เราครอบครอง ต่างฝ่ายต่างอยู่ในฐานะที่ต้องยกย่องกันและกัน ไม่มีใครอยู่เหนือหรือต่ำกว่า นี่คือความมั่งคั่งที่แท้จริง เงินที่ไหลเข้ามาอยู่ในกระเป๋าของเศรษฐีใหม่ หรือผู้มีอำนาจด้วยวิธีผิดกฎหมาย เช่น การลักพาตัวหรือข่มขู่ จะรอคอยวันแหกคุก แล้วย้อนกลับมาเล่นงานเจ้าของ ก่อนจะหนีหายไปอีกครั้ง คุณต้องลบความคิดที่อยากจะได้เงินจากวงการธุรกิจมืดให้หมด วินาทีที่คุณรู้ว่าเงินคือบุคคล เส้นทางความร่ำรวยชั่วชีวิตได้เปิดแง้มขึ้นแล้ว